สื่อมาลอยหนึ่ง
อัน
หลาน
อันนี้เป็นยาได้พี่น้องเด้อ อันบักลา ผู้สาวมึงอีหลีบอผู้นี่นะ
อีหลีแม่ นี่ โอ้ยคือจังในเฟซแห้งแต่ว่าหน้ากะสิเห็นมือนี่ล่ะแม่ แต่ว่ากะงามแน่นอนแม่
กูเพิ่งส่งแล้วขนขามคือเหย้าแถววะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะ แม่แม่เข้าใจอยู่ อันบักลาถือท่องไว้
สะออนกกขาลานไผ่เด้อเนาะ
เนาะ อัน
อยู่ซื่อๆนี่
แม่ยามยังสิอวยพรให้อัน หลานชายนะบอ
โอ้ยสะออนว่าสะออนกกขาลูกไผ่ เอามือลูบก็คือสิสากไปจังซั่นน่ะ
บ่สากดอกอ้าว
ฉันอยากเสียสิ่งเราเอิญหมอผ้ามาแต่แม่
โอ้ยคือสิเฝ้าทั้งอีห้านี่
เปล่าค่ะ
แล้วบางหน้ากระเพาะได้เห็นอยู่ มันสิคือบ่ล่ะ อวยอวยพรซะก่อน
โอ้ยกูย่านตื่นลูกไผ่เด้หลานไผ่เอ้ยหลานไผ่
โอ้ย
ร่วมเนี่ยแม่ เขาเป็นผู้แย่ผู้ยิ่งเนี่ย
หลานไผ่ข่อยขึ้นมาสะดีดสะดิ่งเด้อเนาะบาดที่นี่
นี่แหละลูกข่อยมันเป็นน้ำสันดานลูกข่อยมันจังซี่นะ
เอาอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแท้
โอ้ยหลานไปเอ้ยส่งสียาข้างนอกมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ยัดจัดหนักให้หลานไส้ยายเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดค่อย
เอาเฮ็ดหยังล่ะค่อย
ซูนซูน
ๆเออซูนชิงค่อย
ๆโอ้ยกระบามันเรื่องอื่นเนาะ
ๆหลานหลานไส้ยายบ่ค่อยมีประสบการณ์
อืมบ่เคยเปิดชิง
บ่เคยบ่เคย
อืม โอ้ยมันคือสะดีสะดิ่งแท้อีนี่
ใจเย็น
มันสิคือบ่ล่ะ
ได้ละแม่หมออยู่ใส่เร็ว
มาแม่แม่หมอ หมอ
เอาขึ้นนานมาเถอะแม่หมอแม่แม่ฉันอยากเสียสิ่งแล้วได้เดี๋ยวดี
มาแม่แม่หมอ
ฉันอยากเข้าห้องหอกับผีอยู่อยู่แล้ว
แม่หมอก็ เป็นตาย่านครับ
โอ้ย มาแต่
ใช่ก่อนจะงานงานอย่างก่อน
งานแต่ง
งานแจง
อืม
จ้าฉันอยาก
ขันหมาก
อยากเปิดด่าแล้วเจ๊ฉันฮอตอ่อน
เนี่ยที่ขันหมาก
งานแต่งคือเอาป่าห่อโชบไปดีเถอะ
เอ้าบ่แม่นผ่าห่อศพ
ผ่าห่อศพอยู่ใส่
ผู้ใด
ผ่าเสื้อไผ่ตัวนี้
โอ้มาเสื้อผ้า
สิได้เบิ้งสังขารหนาได้ถูกต้อง
โอ้อันนั้นผู้ใดเจ้าสาว
เจ้าสาว
มีน
กับแม่หมอนั่งเก้าอี้ก่อนจ้า
ขา
นั่งก่อนมันเมื่อย
โอ้ยเก้าอี้แม่หมอ ผู้ใดจัดงานสู
เดี๋ยว กูนั่งได้หิ้มเดียวได้นี่ กูนั่งลงสิบ่คือรถเหยียบกระป๋องนี่บ่
โอ้
สิบ่แปรแอดเล่
ย ขอ ขอโทษได้หลายเด้อผู้จัดงานบ่ได้เตรียมไว้เอามาละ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 
มาแล้วมาแล้วเออมันสมศักดิ์ศรี
โอ้ย
สังขารเก้าอี้แม่หมอ
โอ้ย เออบ่เป็นหยังนั่งได้อยู่ดอก
มันหลอบขากูเด้อนี่ คันกูเอ็นลงนี่แม่ตายขึ้น
แม่หมอพร้อมไป
เอาเจ้าสาวเป็นบ่
แม่น
เอาเจ้าบ่าวเคยเห็นเจ้าสาวจักเทียบ่ เคยเคยเห็นบ่
บ่เคยครับ
ว่ามันเคยเห็นแต่ในเฟซ
เคยเห็นแต่ในเฟซ
โอ้ โลกโซเชียลนะ
แม่
เห็นแต่ในเฟซสิงามนะคะ
งามอยู่แล้วค่ะลูกอีฉันนะคะ
อ่ะเปิดผ่าเบ้างได้เป็นยัง
เปิดเลยจ้า
อ่ะ
เปิดเปิดเปิดเบ้า
จะบ้าเปิด
ค่อยๆได้หลานเลย
เปิดลาเปิด
เปิดแทนแทนแทน
ว้าย
เฮ้ย ไปใส่ อีหยัง
ก็บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว
ปาโทษ
บ่เอา
มึงทั้งจับทั้งใบลูกกูมึงเบิ่งลูกกู สันทอแข้งนี่มึงสิบ่เอาจังไหน
มามาสั่งคือบ่ขึ้นในเฟซแท้
บ่ฮู้แหละจังไหนมึงต้องแต่งลูกกูภาษากูเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบขาตายเลย
อีหลานไผ่ในเฟซมันคือบ่ดีแท้
เออ
เอาฉันก็เอารูปอัมพสารผ้าขึ้นโป๊กเนาะ
โอ้ยเหมือนแจ็คแอบล่ะมึงน่ะ
บ่หลายดอกจ้าเขาตะเหมยตู่
มันสมัดเปียมัด
แต่งจังไดก็ต้องแต่งมือนี่บ่แต่งบ่ได้ครับบ่แต่ง
บ่ยอมเด็ดขาด
เบิดประเทศไทยมีผู้ให้กับมึงนี่ล่ะ
อย่าเอาดู หน้าแม่ยามมันคือจะคนแผ่ยาสูบ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ผู้ใดแต่งหน้าให้เรา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกก่อนเถอะ
อย่าง
อันร้อยวันพันปีนี่เกิดมากูบ่เคยคิดว่ากูจะมาขวดขนาดนี้กูบอก
ปาดแสดงว่าคนแต่งหน้าเจ้านี่เขาเจ้าสิมักเรื่องธรรมชาติแสนสวยด้วยนี่
ป้าจัดเต็มให้เลยทีเดียว
จ้ามีหอดโขดหิน
เอ้ย
เดี๋ยวพนังไต่มีหอดหยาค่า
เว้ย
เดี๋ยว
เราเป็นเราโมเมนต์เจ้าของแบรนด์แน่นี่
เป็นยังคะ
เราเป็นเจ้าของกลม
เดี๋ยวจะมาเนี่ยบอดเฟมผู้นี่ติ
แม่น
อีหลีเนี่ย
ยาเว้าออกซื้อ
โอ้ที่
มื่อนี้บ่มีคำว่าบงคำว่าบอทั้งสิ้น
หมดกัน
เบิดภาพลักษณ์ที่กูเขียนมา
หนาหนาแม่ยายังบ่คือจะคนแผ่ยาสูตรแผ่
โอ้ย
ถามเนี่ยไผแต่งหน้าให้เพิ่น
นี่บอกขาวๆเนี่ยเรายุ่งคางเนี่ยละ ได้ที่โอกาสแต่งไปหัวไป
อย่าว่าสันว่าสีเดียวกันหนูอยากได้ผัวแล้วแต่งฝ่าวสู้ขวัญรถค่ะแม่หมอ
แต่งมาเดียวนี้
มืออื่นเราจะกล้าออกบ้านบ่ละสัว
โอ้ยนี่บอกปากฮามึงเอ้ยเห็นอยู่เน่นรูปแล้วมักเขาเฮี้ยงสะดีสะดิ่งอยากได้เมียอยากได้เมียแล้วบางหนาเมียควรตื่นแง่มาผู้น่ะเว้ย
โธ่ มาบอกจังสีกับลูกสาวกูได้ยังไง มึงเบิ่งหน้านี่
ปาด
เฮ็ดมาแต่ใสนานี่
ฮะ
เฮ็ดมาแต่ใส
ใส่ครีม
กรวินคลินิก
ทั้งกรวินคลินิก
อันมันเจ้าเป็นแม่ดองหรือเป็นพ่อดอง
แม่ดอง
จะเป็นแม่ดองหมอ
แมน
โอ้ย
ดองโดนละมากกว่านี่อืดแล้ว
ลูกไผ่
โทษแม่หมอ
ลูกไผ่ ลูกไผ่คุณหนาตานั่นนี่ลูกออกมาสิไปนั่นเนี่ยวะ
โหลโหลมากกับข้างงา
โอ้
เคยเห็นหวกวะ
เออ
เคยเห็นหวกวะอันละลูกมันเดี๋ยวก็เป็นหวก
มันเป็นตาย่านฐานะอีปอบนี่
มือนี้มันเลิกงามยามดีนะ
อืม
เออมืออีผีนี่ที่เอาผัว
ไอ้คนแม่คน
เออแม่นอยู่
ละเอาละ
ถุงยังเนี่ยแม่
พ่อเขาละช่องไอ้แม่เนี่ย
กูว่าแล้วกูว่าไว้พอผิด
เขาละช่อง
แม่
ขนาดมี
คัดว่าเต็มกูบ่เมียเด้อกูบอกเลย
ที่บริจาคงานเป็น
กูว่าไว้แล้วขนาดจัดการจัดงานมันบ่ได้เพื่อแขกแต่อย่างเดียวมันซุ่มมาหอมากะหลาย
เลยตีนี่
ว่าว่าเลยเนาะเอาอันดับแรกเจ้าบ่าวเจ้าสาวพ่อกันเนาะ
จ้า
มือนี้เป็นมือเลิกงามยามดีจะได้ทำพิธีบายหีสู่
บายสี
บายสีหมอ
โอ้ยเนาะ
บายหยัง
บายสีบายสี
บายชีติ
อืม
หามเอ้ยเอาก่อนจะเริ่มพิธีนะคะขอให้แขกผู้มาร่วมงานทั้งหมดยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อไว้อะไรให้เจ้าสาว
เดี๋ยว
งานแต่ง
อะไรจังไหนงานแต่งยังไง
เอากันมาอะไรฮะมันมันจะเสียบริสุทธิ์
เอาเสียเขาแม่มันสิบ่ได้แต่งเพิ่นบอกให้นักก็เฮ็ดไปโลด
เออฮะละ
มึงด่าแม่ติกาสอนแม่หรือ
เอาก่อนงานเราจะเริ่มนะคะอยากให้เจ้าสาวก้าวอย่างจักหน่อยแน่ก้าวอย่างจักหน่อยได้ละ
ค่ะกะดีใจหลายค่ะมื้อนี้ได้แต่งผัวแต่ว่าบ่รู้ดอกว่าคนที่เท่าใดแต่ว่ากะนาสิบ่รู้ว่าสิหยุดอยู่ที่คนนี้บ่นะคะกะขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะมื้อนี้ก็อยากสิฝากอหย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ฝากหยังเนาะบัดนี้
กินให้รู้ด้วยว่าช่วยมาเท่าไหร่ค่ะ
เอา
บอกเป็นตะกูอยากอายฮอดเอาบัดนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวยกสองขาหน้าขึ้นได้ละ
เอา
แขนหาเมีย
มือมือยกมือขึ้น
จากไรเห็นอีนั่นคือพัน
พนมมือพนมมือ
เห็นอีฮานคือพันปากกูก็เรียกมาสองขาหน้าก่อนอื่นได้ล่ะเด้อ
จ้า
แม่ลองข้อจักหน่อยก่อน
เอา
แม่มึงงาน
โอ้โห
อีล่ะ
ปัดมีเสียงบ่ว้า
จกหนึ่งหูจันช่องลองบกสองหูจันทีรีจกสามจกสี่เห็นเมียว่าแมนแวน
เอา
ยังเนาะบัง
เอาทั้งหมดตั้งตั้งจิตตั้งใจเด้อแม่จีพาชูขวัญบานี้ฮ่าวานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะฮ่าวายกอีกคน
โอ้ยมันสิแล้วเพราะงานคอยนี่
เร็วๆในแม่หมอสันอยากเสียสิ่งแล้ว
ดูอีฉันอยากเอาเสาลงหลุมเลยนี่
อันพูดให้ไปจ้างมาหน่อยเนาะ
ฮ่าว่าสีสีมือนี่แม่นมือสันวันดีวันดีเตโมตาโชก โจกอันนี้แม่นโจกไม่ไผ่ไข่หน่วยนี่แม่นไข่ไก่ย่อง
อืม
ตองหนีบช่วยนี่แม่นตองกวยเตีบมือนี่แม่นมือเขาลักหนีบอย่างสำคัญมือนี่แม่นมือวันอาจางกอ
อืม โอ้ยมันเป็นตะเมื่อยเสียนี่
มันสิแล้วไงว่าพี่ที่เนี่ยแม่หมอ
เอาสู่ขวัญก็วางชี
เออ
มือแน่นมือนี่แม่นมือปลาคอที่เขาหู
อืม
มือนี่แม่นมือปูที่เขาทำเท่านามั่มบ่อของดีนานพักที่เจ้าสิมน
อืม
มือนี่มือต้นดูดขวยปู งอนไก่อูเจ้าสีแหลกเขาแบกขาเจ้าอย่าห้องเขาย่อขาเจ้าอย่าดินเขาเปิดชินเจ้าอย่าตื่นตกใจพอเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ว่า
วัน
อย่าไปเสกเลยมันสิลืม
มานอนป่ะ
อีปอบมึงเอ้ย มึงยืนมาจับข้อมึงกี่คน ว่าท่านรอดมังเอิญ
บ่เออเออ
เท่าแม่ก็ได้เนาะฟังแม่หมอได้สันติบ่ได้แต่งเฝ้าเว้าขาดสันอยากเสียสิ่งแล้ว
ผู้ใดก่อนเนี่ย
แม่เจ้าบ่าว
แม่เจ้าบ่าว
เบา
อีผักเลย ยังแม่นบ่ได้หนังสือกัน จังไรแม่พามสิบอกว่าว่ามาเยอะขวัญเอ้ยจังค่อยมาเด้อ
โอ้เออเออ
เออ
เออ
เฮ้อ เอาโอ้โอ้ยขวัญละเจ้าไปอยู่ใจมาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปหาฉีในป่าทางไหนมาช้ามือ
อืม
เฮีย
นี้วันนี้ ขวัญแข่งมาอยู่แข่งลีลาลีลาขวัญขามาอยู่ขาลีลอยลีลอย
โอ้
ว้ายร่วมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเฝ้า
เราก็ว่าลีลาลีลอยเนาะ
โอ้ยเนาะ เอาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เอาห้องไปอีปอบไง
มาเด้อขวัญเอ้ยโอ้ย
โอ้ยหอดบอกว่ากับว่าว่า
โอ้ยเอาคนมาหาวนอนพอดี
ห่วย
ว่าท่านเนาะ
ขวัญละแขนมาอยู่แขนขวัญขามาอยู่ขา ขวัญอยู่วางขาก็ขึ้นมาอยู่หมองเก่าเด้อนาง
อืม โอ้โห ทำนองอะไรนี่
ทำนองสมัครนำลาย ว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย
โอ้ยแม่หมอ งานแต่งฉันบ่ได้ซื้อว่าขวัญได้จ้า
เป็นหยัง
ฉันซื้อว่าสิ้นจัง
ว่าจะไหนกันล่ะ
โอ้ยมันเป็นประเพณี
คือว่าว่ามาเด้อจังเอ้ย
มาเด้อจังเอ้ยตี
จ้า
หามึงเอ้ยกับว่าบอกเนาะว่ามาเด้อชินจังเด้อ
มาเด้อ
จัง
ชินจังเอ้ย
เอามานี่มันสู้ขวัญเรียบร้อยตามประเพณีอีสานบ้านเฮานี่ต้องเป็นการป้อนไข่หน่วย
ว้ายแม่จะ
ได้ป้อนแม่นบ่
แมน
ฉันจะได้ฟาดใครแล้วแม่
นี่ล่ะเพิ่นว่า
มึงใจเย็นๆดิ
มือขวาป้อนชายอ้ายมือซ้ายป้อนไข่นาง
อืม
แมนพิธีนี่สำคัญเด้อ
จ้า
แม่สิบอกสันดี
โอ้ยโอ้ย
ซื่อๆเนี่ย
เอาแม่หมอบ่มีฝ่ายมาผูกแขนมัดเจ้าบ่าวเจ้าสาวบ่จ้ะ
ฮะ
บ่มีฝ่ายมาผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมัดใส่กันตี
ไฟผูกแขนไฟผูกแขนกูยุดใส่บุบาทนี่
เอาสายไฟขาดมาเนี่ย
เอา
เอาเอานี่ก็ได้มานี่เอาผ่าแม่นี่นะ
ไปเลย
ผ่ามาได้สัก เออผัวเมียนี่กูมึงยายว่า มีแต่ปอบและเป่าจนเต่าตัวที่ว่า
คือว่าจังสัน
นางสาว เอ่อนางสาวจินจัง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เธออยู่ที่แก่งข้อบ้านหนองสัง ถิ่นกำเนิด
เดี๋ยวแม่
ตอนนี้
แม่หมอ ผู้ใดตาย
ไม่ยัง ไม่ยัง
ไผตายไผเสีย
จะมามัดตาสั่งเลยนังแม่หมอ งานแต่งได้โดดเนี่ยนักดนตรีจะขึ้นเด็กเบิ้งเนี่ยโดดนี่มันงานแต่งจะเสียบริต ดนตรี วันสุดท้ายอีหยัง
ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะ หมด สิ้นลมหายใจ อาผูกแขนเจ้าบ่าว อู้เจ้าบ่าวมารอสู
อืม
เจ้าบ่าว
ลูกข่อยลูกข่อย
ลูกเจ้าบ่
อืม
นี่น่ารักจังเลย
ว้าย สิว่าหลากแล้วไง
ไม่จับจุ่มจับเลย
เจ้าของเป็นหมอ
กับเพื่อนนั่น
ว่า
เป็นหมอเป็นอย่างรักษาศีลรักษาธรรมอยู่ในศีลในธรรมจนตัว
เอาเป็นแต่หมออีนี่เห็นบ่ได้ว่าหมอบ่หมอดิเนี่ย มันได้เบิร์ดได้ไหนอีเนี่ย
ง่ายมาเฮ็ดจังซั่นนี่มันผิดคนละศีลคนละธรรม
เจ้าบ่าวมีความรู้สึกจังไหนคะ
ก็บ่อยากแต่งจ้ะครับ
เอา
เฮ้ยบ่แต่งยังไง
บ่แต่งยังไง
แล้ว
ปาดทุ่มนี่คือขึ้นเป็นฟืนเป็นไฟแต่ว่าส่วนจุบ่อยากได้เงินหมอ
หุบปาก
มันบ่คือจังในเฟซแม่
ดี
กะซามันถอในเฟซกับตัวจริงมันบ่คือกันดอกคนซุมือนี่
แม่เนาะตั้งแต่ต้มมะม่างมาขึ้นหนาช่องเนาะ
จ้า
แม่นอยู่ดอกเบิ้งแม่จิพิธีสำคัญนี่พลาดบ่ได้เด้อล่ะ
เป็นได้ล่ะแม่
ไข่หน่วยเด้อ มือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นาง
แม่หมอ ฉันไม่อยากกินไข่ไก่ฉันอยากกินไข่เอลิ
โอ้ย
ใจเย็น
เนี่ย
ปอบ
สมัยแล้วพิธีเนาะ
มึงได้กินแท้ละมือนี่ เบิ้งยืมหน้าผากแน่เจ้าสาว
เออ
มันตีต่ำบ่ได้เด้
เออ
ของสูง
ของสูง
เขาเอิ้นว่าของสูงเขาต้องคอสูงสูงเพราะแต่มัน
แม่หมอ
ฮะ
อีหยังแดงๆอยู่หน้าผากข่อยเมื่อกี้ มันเป็นเลียดกูออกแล้วบ่
ลิปสติก
สิเป็นลิปสติกนั่นล่ะหนู
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณยาพรกับยาขวัญด้วยค่ะมาผูกแขนนางมือนี่
เนี่ยเนี่ยบุ๋มน้ำ
ยาบุน้ำ
ผู้ใดผู้ใดจะผูกแขนก็โอนเงินมาเด้อโอนมาได้มาโลด
ว่า
เออนั่นล่ะเอาบัดนี้ เจ้าบ่าวเอาถือไข่ล่ะเอ้ยถือไว้เด้อเดี๋ยวแม่หาอันนี้จะข้าวก่อนเด้อล่ะ
ถือไข่ ถือไข่ไว้ก่อน
แม่หาอัน
เอาบอกกันนี่
อุป
ไข่เสียไปใส่
ใครอยู่ไหนล่ะ เขาบอกว่าให้ถือไว้ก่อน
ไข่ดิ
เอาออกมา
ไข่อยู่ไสเจ้าบ่าวเอาไข่กูขึ้นมาโอ้ย
ไข่ออกมา โอ้ยบ่ทันได้บอกอยู่หามึงเอ้ย
โอ้ยก็ยังว่าถือไว้ถือไว้ บักปอบมึงนี่เนาะเป็นมึงบอกฟังคว่ำ
ไข่ เจ้าบ่าว หิวเข่าติ
หิวเข่าวเนาะแม่หมอ
หิว ให้ถือซื่อๆไม่ได้ให้กิน
โอ้ย
เขาให้ถือพิลิ
เอออุ้ยใจแมนโมโหจักหยังกระไดจังลืนลึดบัดนึง
อันมันคือเป็นยางๆบาดที่นี่
อย่างก็เฮ็ดจังไหนแล้วก็สิได้ใส่ตัวมันมีซ้ำนี่เนาะ
ของเจ้าบ่าวกินบ่ค่ะคือให้เขากินเขาไปเลยค่ะแม่
โอ้ย
บ่แมนให้เจ้าบ่าวถือ
หมอ เอา
เอาถือไว้ล่ะ
ไข่ยังมาเมือกเลยไข่เด็กแตกกัน
เอาบัดที่นี่ป้อนเจ้าสาวตามพิธี
อ่ะป้อนมาดิ
มัน
ป้อนป้อน
มันเป็นพิธีสำคัญต่อลูกหลา
เดี๋ยว
มึงมึงอยากได้พ่อผัว
เดี๋ยว
พิธีสำคัญลูกหลาอ้าปากลูกอ้าปากอ้า
นั่น มันเป็น
โอ้
ปาก
มันเป็นพิธี
อ้าปากลูก
มึงมากินมึงมาได้ผัวดิ
เออ
เออ
เดี๋ยว
มึงอยากได้พ่อผัวนั่น
น้ำลายหยอยหยดหยดอยู่
สิกินหรือมากิน
กินเข้าไป
มาต้องให้กินบ่
อ้าปากลูกหลาครับ
คันว่ากินมาได้ผัว
เอา เอาเอาหน่วยไหมบ่ได้ดี
บ่มีซ้ำนี่
บ่มันมาซ้ำนั่น
มันมีซ้ำนี่มึงมากินมึงมาได้ผัวกันแล้ว
ข้างล่าง
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
อย่าเฝ้ายำอย่าเฝ้ายำพิธีเพิ่นบ่ได้ให้ยำ
อมไปซื่อๆอมไม่
กูมาท่านบอกยำ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมาขาบลูกชิ้นเด้อบ้านนี้ ปอบ
ก็บ่ได้ให้ยำเขาให้อมไว้
อมไปก่อน
อีปอบทื่นซีนมึงอีปอบยันเลือน
เอา เอาจังซี่ว่าหันแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าวป้อนเจ้าสาว
อืม จ้า
อืม
บัดนี้แม่เสียเจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าว
จ้า
ตามหลักพิธีสากลบ้านเฮาเด้อ
อ๋อ
ได้ยินบ่กูเว้านั่น
ฟังเนี่ย
โจ ได้ยินบ่ โจ เว้าแม่ยังอีปอบ บัดนี้ให้โตป้อนเจ้าบ่าวเด้อ
โจ
เออ
ไม่นอนบ่แม่หมอ
เอานี่เอากึบจักหน่อย
โอ้ย
มึงอย่าหัวบัดยามกิน กินไข่หัวมันก็ฟงใส่หมูตัว เอายกจักหน่อยล่ะมันสิแค้น อืม เออเออ
โอ้ เออผ่านละเอาให้มันเบิด
ของแท้ตัวนี้ไม่ควรของปลอม
เออเอาไป
เมาอีกเลย
เอาให้มันเบิด
เอาดีๆ
ละ
กินหลายเออ
สดเข้าไป
โอ้โอ้ย ปั้นกับพวกแปลงนี่อยู่แหม่ใส่ผู้อื่น
ไม่เหี้ยเซพูด
โอ้ย
ไอ้เจ้าจังกาเหี้ยใส่หมูอีปอบ เอาวันนี้แม่จี ปอกไข่
เออ
ให้เจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าว
ขออมคักๆเลยเด้อแม่หมอ
เออบัดนี้ บัดมึงจะได้เอาคืนมันเด้อ
เออ
แม่จะจัดการให้เลยมึงได้เอาคืนมันแท้
เอาบัตร เออเออ
จ้าพี่ลี
บอกเลย
เดี๋ยว เราไปฉีดฟิลเลอร์มาบอกปากก็บวมเลย แต่งไปแต่งมาคืออีหลีเด้เนาะ
เอาเอาเอาพ่อสีเผาต่อ
คือกระเทยน้ำหนาหันหมอลำอยู่
เอาเอาสีตอกใส่ใส่บาทนี่
เอาก็ใส่หน้าผากคือเก้าเพราะว่ามันสูง
อ๋อ
พี่ลีมาต้องรังเกียจนางเดินนางล่างแปรงฟันมาแล้วล่ะพี่ลี
บัดนี้ให้เจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าวเด้อ
เออ
ป้อนขึ้นเด้อเอาขึ้นมันหล่น
เอาเอาเพชรหน้าผากมาละ
แม่
หน้าผากมา
ประเภทนี้บ้านเฮา
เอาแม่จิตต่อใครนะลูกเด้อฉันจะเป็น
อ้าว
แม่หมอ
แม่หมอ
คือมาตบไข่
แม่หมอแม่หมอคือว่าต้มไข่มา
เอ้ากูหยิบผิดหน่วยสิ
โอ้มันกับเพชรคว้างทำได้ตัวนั่นน่ะ
หน่วยนี่คือบ่สูง
กูมือตาบอก
เมียง
แม่หมอ
แม่หมอยัง
เนี่ยคือมายางตุ้ยตุ้ยอยู่บาทนี่
กูหยิบมาถือหน่วยมันว่าในต้มต้นหน่วย
โอ้ยมันสิมันสิเด็ดแต่งใส่บอสนานะ
มันเป็นจังสี่บ่ได้แต่งดอกว่า
เปียกก็จะบ่ได้แต่งแม่หมอ
เอาไข่มันบ่สุก
ไข่แตกชนะกูระเบิดตากับ
หรือว่าคอลลาเจน
โอ้
สู้ขวัญจะแม่หมอโอ้ยเหลียวมามันหยาบหยาบอยู่น้ำหนาผากกูมีตะไคร่
สู้ขวัญกับสู้แล้วดิต่อไข่เรียบร้อยไม่ได้กระเซ็ตพิธีเรียบร้อย
เสร็จพิธีแล้ว
เออผ้าเขาห้องหอ
เขาห้องหอเลยว่าจ้า
เข้าห้องหอ
ปะพี่ลีปะพี่ลีมา มานำนางมาห่วย
อุ้ยปอบเอ้ยข้าวให้
บักลาสิไปน้ำเขาบ่
บ่บ่ไปจ้า
บ่ไปบ่ได้เดี๋ยวอย่าเฝ้าแม่หมอมันไข่เน่าหรือยังมันเหม็นเหม็นอยู่หน้าผาก
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามมากันนี่ซะก่อนมันจ้าดูไหนมันเล่นเต้นบทผู้ยิ่งไหลมันจ้าจ้าโอ้ครับสันตัว
มันนี้มันเล่นรอ
มึงสิเอาเขาบ่
บ่เอาครับมันบ่คือจังในเฟซแม่แม่
บ่เอาจังไดงานแต่งจงมาแล้วแล้วสู้ขวัญแม่หมอกันมาสู้ขวัญแล้วดิแม่สิบ่เอาได้จังได
เออ
สิบ่เอาจังไดเดี๋ยวนี้ใครกับป้อนแล้วเฮ็ดถูกต้องตามประเพณีละผู้เฒ่าก็มาขอแล้วมาสวมทองแม่ยาเฟม มาสวมทองทำไม
ยากเอาท้องไปคือการหลังขึ้นเหรอวะนี่
ยาเอาท้องขึ้นเลยที่เนี่ย
โอ้ยลูกไปขี้ให้พูด
นั่น
ท้องคืนรถแล้ว
สรุปสิบ่แต่งว่าสันเถาะ
แล้วแต่หลานข่อยแล้ว
บ่แต่งอย่างไหนพิธีมันแล้วไปแล้วก็ต้องเซิ่งกันให้มันแล้วอ่ะตัว
เอาเสื่องยังไงมันลูกข่อยเห็นบ่เต็มใจไหม
ให้มันรับตาตัวเนาะเซิ่งหมาเซิ่งแมวไป
เอาพอพัมเทได้ในบ้านนี่
เอาโลดลาถือว่าฉี่ม้ากันเลยเนาะเอาโลดโลดได้ไปยังมันเป็นแต่เฝ้าบ้านดีที่ยัง
เออเนาะ
ห้าห้าสี่ไปแล้วมันกัดเด้
ข่อยย่านตั้งแต่มันเฮานั่นล่ะ
ก็สิว่ากัดไปโรงพยาบาลยากอีกเด้
มันจะเป็นวอติ
จังไดก็ต้องเอาเบอร์นี่ได้แต่งแล้ว นี่เห็นบ่ได้หลักฐานทนโทอยู่นี่
เอาเอาสิแม่ว่า
เอาจังไหน
แม่หมอ
เอากันให้มันแล้วมันทัวซะ
เออนั่นแหละ
เอารถพิริมูลมั่งแม่นางหลายอยู่ดอก หน้าติดถนนดำกะหลายอยู่เอารถเนาะนะพิริเนาะ
หลายอยู่
มันเป็นแต่ว่าเป็นแต่มีเงิน
โอ้ย
แม่หมอมาดูถูกแท้
เบื้องแหน่ใส่ชุดกวนแม่นอาบังมาขายถั่วติดสน ไผไปคอดตูมไปเมื่อ
ก็ได้ มุนแม่งเข้ากับหลายอยู่ที่ติดถนนตั้งสองปุ่งกี้พุ่น
ป้า
โอ้ย
โอ้แต่กูยืนผู้เดียวกับเต็มแล้วบุ้งกี้นึงน่ะ
เดี๋ยวลองกางแขนออกดู
มันคืออาลาดินในตะเกียงแก้ว
ลา อดสาเอาซะมาในแต่งมาในหยังกันแล้ว
เนาะ
อืม
น้ำพิลีเนาะ
หลับตาเอากระดาษปิดไฟเอาซะอืม
อีหลีบ่แม่
เออเอากันโลด
เออถือว่าทำท่านเห็นหนามัน
เอาเอาเอาปุ๊บ
เอาโลด
เอาปี
แม่ดอง
หัวก็ได้
อะไร
เจ้าสีเอาอย่างมั่นมันคอยสนะ
สิมามันจังไหนเจ้าเลยต้องมามันคอย
เอา เจ้าเนี่ยมึงหนาลูกสาวเจ้าเนี้ย
อุ้ยเจ้าคือดูถูกลูกสาวคอยแท้ถึงหนามันฉี่จังสี่แต่มันก็มีหีนะ
เอา มีอยู่ลูกชายคอยก็มีบักเบิ่มเพิ่มนี่
เจ้าลืมไปแล้วบ่แม่ดองเจ้าก็มาคือกันเจ้าคือเฮ็ดจังสี่เจ้าเอาทองมามันลูกสาว
เออเออบ่เอากับบ่เอาเถอะนะ
เอา
เอาท้องเขาเอาไปไหนนี่น่ะ
ท้องแย่เอาขึ้นหรอ
เอาขึ้นล่ะ
ขึ้นมาได้แล้ว
มันถูกข้อใช่ล่ะเรียบร้อยล่ะบ่ขึ้นมาได้
จังสี่บ่ยอมแล้ว
เอา คือสิบ่ยอมมา
แม่บ่ใส่ทองกับบ่เป็นหยังดอกหนูอยากได้ผัวบ่ได้อยากได้ทอง
เออนั่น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 แม่น
เอาโลด
เอากระโดดไปเขาหอกันซะ
จ้า
อืม
ปาพิลิไปเขาหอนั่งจิภาคขึ้นสวรรค์
กูขี้เดียดได้ผีลิผีลิ
เอาสวดสวดจะมา
กูขี้เดียด
พูดเอง ผู้อื่นบอกกับตาหักอยู่ดอก
เออ
ก่อนอื่นพี่น้องสวดสวดจากบาทแน่สำหรับ
สวัสดีครับ
วีว่า